จากลูกสาวคนรวย สู่เด็กสาวไร้บ้านที่ไม่มีใครเหลียวแล เธอเคยมีทุกอย่าง แต่ถูกเหยียดหยามถูกรังแกจนไร้ตัวตน คืนหนึ่ง บางอย่างเกิดขึ้นในความมืด บางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และคุณจะไม่มีวันคาดถึงว่า เธอกลายเป็นใครในตอนจบ เธอเคยเป็นเด็กสาวที่ร่ำรวย เติบโตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยความหรูหรา ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามที่เธอต้องการ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เธอถูกส่งไปอยู่ห่างไกลจากบ้าน ในเมืองที่เต็มไปด้วยความแปลกใหม่และความท้าทาย เธอไม่ได้เตรียมตัวสำหรับสิ่งนี้ ในวันแรกที่มาถึง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้า ผู้คนที่นี่มองเธอเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอม ทุกการกระทำของเธอถูกวิพากษ์วิจารณ์ เสียงหัวเราะของเด็กๆทำให้หัวใจเธอเจ็บปวด เธออยากจะหลบหนีจากสถานที่นี้ แต่ไม่สามารถทำได้ เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังติดอยู่ในโลกที่ไม่ยอมรับเธอ ในห้องเรียนที่มืดและอึดอัด เสียงหัวเราะของเพื่อนๆกลับมาดังก้องในหู เธอพยายามทนทาน แต่ความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งเริ่มทำให้เธออ่อนแอลง เธอเห็นคนกลุ่มหนึ่งยืนมองเธอจากมุมหนึ่งของห้อง สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย เธอพยายามหลบสายตาเหล่านั้น แต่ไม่สามารถหลบหนีจากความรู้สึกที่มันปลุกให้เธอหวาดกลัวได้ ทุกครั้งที่เธอหันกลับไป เหมือนจะมีคนคอยจับตามองเธออยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกนี้ค่อยๆทำให้เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังจะเป็นบ้า เสียงจากนอกหน้าต่างเริ่มดังขึ้น เสียงฝนกระหน่ำลงมาเหมือนพายุ เธอรู้สึกเหมือนแสงไฟในห้องเริ่มมืดลง เมื่อเสียงฝนกระทบหน้าต่างอย่างแรง เธอสะดุ้งและหันไปมอง แล้วสายตาของเธอก็สะดุดไปที่เงาดำๆที่มุมห้อง เงาที่ไม่ควรมีอยู่ที่นั่น ใจของเธอเริ่มเต้นแรง เธอไม่สามารถหายใจได้ เมื่อเงานั้นเริ่มขยับ มันค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ เธอไม่รู้จะทำอย่างไร ราวกับว่าเธอถูกตรึงอยู่ในที่เดิม ความกลัวลุกลามจนเธอไม่สามารถขยับได้ เสียงฝนยังคงตกหนักขึ้น แต่เสียงที่เธอได้ยินตอนนี้คือเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้ มันใกล้จนเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ เธอพยายามร้องขอให้คนช่วย แต่เสียงของเธอกลับไม่ออกจากปาก ราวกับเสียงนั้นถูกกลืนหายไปในอากาศ เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้า เธอไม่สามารถหายใจได้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้ทุกอย่างรอบตัวเธอหมุนไป มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น แม่พาฉันกลับบ้านเถอะ เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว เธอหลับตาลงและหวังว่าเมื่อเปิดขึ้นมา ทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เธอได้ยินต่อไปกลับเป็นเสียงหัวเราะจากเงานั้น มันไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยคุ้นเคย แต่สิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คือความจริงที่เธอกำลังเผชิญอยู่เสียงหัวเราะนั้นดังก้องในหูของเธอ มันไม่เหมือนเสียงหัวเราะที่เธอเคยได้ยินจากเพื่อนหรือครอบครัว มันแหบแห้งและขื่นขม เหมือนมันมาจากที่ไหนสักแห่งที่มืดมิด เธอพยายามจะลืมตา แต่ความกลัวที่ลึกในใจทำให้เธอไม่กล้า เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับเธอไว้ ไม่ให้หนีไปไหน ทุกสิ่งในห้องนั้นเริ่มหมุนไปอย่างรวดเร็ว เงานั้นค่อยๆยิ้ม และยิ้มอย่างช้าๆ มันเริ่มพูด พยายามจะหนีแต่ก็หนีไม่พ้นหรอก เสียงนั้นเย็นชาและไร้ความเมตตา เธอเริ่มสั่นสะท้าน มันเหมือนกับว่าโลกทั้งหมดกำลังหายไป ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มมืดลง เหมือนเธอกำลังจะสูญเสียตัวตน แล้วเงานั้นก็ยื่นมือเข้ามาหาเธอ มือที่เย็นเฉียบ เหมือนกับว่าไม่มีชีวิตอยู่ในนั้น มือที่เต็มไปด้วยความมืด เธอไม่สามารถขยับได้ เหมือนร่างกายของเธอถูกตรึงไว้ ทุกสิ่งรอบตัวเธอหายไปอย่างช้าๆ จนกระทั่ง มือเย็นนั้นแตะที่ไหล่ของเธอ และทุกอย่างก็ดับลง ห้องนั้นมืดสนิท เงียบสนิท เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังจะหายไป ไม่มีเสียงใดๆ ไม่มีอะไรเลย เพียงแค่ความเงียบที่ลึกและหนาวเหน็บ ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงที่คุ้นเคย ลูกลูกอยู่ไหน เสียงของแม่เธอ เสียงที่เธอรู้จักดี แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตื่นจากฝันร้าย หรือมันจะเป็นแค่เสียงที่หลอกหลอนเธอเท่านั้น เธอหันมองไปทุกทิศทาง แล้วเงานั้นก็หายไป เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ที่นั่นเลย แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง ลูกลูกอยู่ไหน เธอหันไปมอง และเห็นแม่ของเธอยืนอยู่ข้างหลัง ใบหน้าของแม่เต็มไปด้วยความกังวล เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่เมื่อแม่ยื่นมือมา เธอรู้สึกถึงความอบอุ่น และรู้สึกเหมือนความกลัวทั้งหมดค่อยๆหายไป เหมือนเธอกลับบ้านแล้ว แม่ดึงเธอเข้ามากอด และพูดว่า ไม่ต้องกลัวนะลูก เธอหายใจออกอย่างโล่งใจ และในที่สุด เธอก็กลับมาที่ที่เธอรู้สึกปลอดภัย ในอ้อมกอดของแม่ แต่เธอรู้ว่าความกลัวนั้นจะตามเธอไปทุกที่ แม้ว่าเธอจะได้กลับบ้านแล้วก็ตาม เงานั้นยังคงหลอกหลอนเธออยู่ ในความมืดที่เธอไม่สามารถหนีจากมันได้เธอยังคงรู้สึกถึงความเย็นที่มือของเธอ แม้ว่าแม่จะกอดเธอแน่นแค่ไหน แต่ความรู้สึกหนาวเย็นยังคงปกคลุมใจเธอ เธอรู้สึกเหมือนยังมีบางสิ่งที่คอยตามเธออยู่ ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน มันเหมือนเงานั้นจะติดตามเธอไปทุกย่างก้าว แม้ในอ้อมกอดของแม่ เธอไม่สามารถหลบหนีจากความรู้สึกนั้นได้ แม่ ฉันรู้สึกกลัว เธอพูดเสียงสั่น แม่มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก ไม่มีอะไรที่จะทำให้ลูกกลัวได้หรอก แม่ตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่ท่าทางของแม่ดูเหมือนจะมีความกังวลแฝงอยู่ แม่เริ่มดึงเธอไปนั่งที่โซฟา ห้องมืดเกินไปจนเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะหายไปในนั้น เธอมองไปรอบๆ แต่ทุกสิ่งเหมือนจะเริ่มพร่าเลือน เงานั้นกลับมาปรากฏอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่เงาที่คุ้นเคย มันเหมือนกับเงาที่มีชีวิต เงาที่เริ่มเติบโตขึ้น และยิ่งใหญ่ขึ้น จนเธอรู้สึกเหมือนจะถูกดูดกลืนไป เธอพยายามจะร้องออกมา แต่เสียงของเธอก็เงียบหายไป ไม่สามารถแผดร้องขอความช่วยเหลือได้ เงานั้นเคลื่อนที่ไปตามมุมห้อง และเริ่มมองมาที่เธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมืด มันเหมือนกับความมืดนั้นสามารถมองเห็นทุกสิ่ง และคอยติดตามเธอ เธอพยายามยืดตัวออกจากอ้อมกอดของแม่ แต่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนเร็วขึ้น เสียงหัวใจของเธอดังขึ้น ลูก แม่เรียกเธอด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว แต่เงานั้นกลับก้าวเข้ามาใกล้ เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ลามเข้ามาทางร่างกาย จนกระทั่งเงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่สามารถขยับตัวได้ เธอกลั้นหายใจ แล้วเงานั้นก็พูดขึ้นด้วยเสียงที่เย็นชา เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ เสียงนั้นเหมือนกระซิบข้างหู มันแหลมและขยับไปในหัวเธอ จนทุกสิ่งที่เคยเป็นจริง เริ่มพังทลายไปหมด เธอพยายามหันไปหาแม่ แต่แม่ก็หายไปจากห้อง ไม่มีแม่ ไม่มีเสียง มีเพียงเงานั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้า เธอรู้สึกถึงการสูญเสียความหวัง โลกที่เคยมีความอบอุ่น ตอนนี้กลับเหลือแค่ความหนาวเหน็บที่จ้องมองเธอ เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงของเธอกลับแหบแห้ง เงานั้นตอบด้วยเสียงที่ไม่มีชีวิต เพราะเธอเลือกมาเอง และก่อนที่เธอจะได้ตอบอะไร ทุกอย่างก็มืดลงจนไม่เหลืออะไรอีก เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เคยรู้จักกำลังหายไป เหลือเพียงความมืดสนิท และเสียงลมหายใจที่เหมือนจะเป็นเสียงสุดท้าย เธอสูญเสียทุกอย่างในพริบตา เหลือเพียงความว่างเปล่า ที่รอให้เธอเผชิญหน้ากับมัน ตลอดไปในความมืดนั้น เธอรู้สึกเหมือนร่างกายของเธอกำลังจะหายไป แต่ในขณะเดียวกัน บางสิ่งก็เริ่มกระตุ้นในใจเธอ เหมือนกับว่ามีเสียงบางเสียงกำลังสะท้อนออกมา เสียงที่แผ่วเบา เหมือนเป็นการเรียกหา เธอหยุดนิ่ง ใจของเธอเต้นรัว เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงของแม่ ลูก อย่ากลัวนะ คำพูดนั้นมาพร้อมกับความอบอุ่นที่ลึกซึ้ง แม้ว่าทุกอย่างรอบตัวเธอจะเป็นเพียงความมืด เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความหวังบางอย่าง เธอหายใจลึกๆ พยายามขยับตัว และเมื่อเธอลืมตาขึ้น ภาพนั้นกลับมาปรากฏอีกครั้ง แสงไฟที่เริ่มกลับมา แม้จะเพียงเล็กน้อย เธอเห็นแม่ยืนอยู่ข้างๆ แต่ไม่ใช่ในห้องที่คุ้นเคย มันเป็นที่ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้าง และเต็มไปด้วยความเงียบ เหมือนโลกใบนี้ไม่เคยมีชีวิต เธอพยายามขยับตัว เดินเข้าไปหาแม่ แต่ในทุกก้าวที่เธอก้าวไป เสียงฝีเท้าของเธอก็เงียบหายไป มันเหมือนเธอกำลังเดินในโลกที่ไม่เคยมีเสียง จนกระทั่งเสียงของเงานั้นดังขึ้นอีกครั้ง เธอหนีไม่พ้นหรอก เสียงนั้นยังคงเหมือนเดิม แหบแห้งและเย็นชา เธอกลัว แต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างเริ่มฟื้นคืน บางสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอสามารถต่อสู้ได้ เธอหันกลับไปมอง และเงานั้นก็ดูเหมือนจะยิ้ม ยิ้มด้วยความรู้สึกที่เธอไม่อาจเข้าใจ เธอไม่สามารถทนต่อความกลัวนั้นได้ แต่ด้วยความกล้าที่เริ่มกลับมา เธอเดินตรงไปหามัน ไม่สนใจว่ามันจะทำอะไร เธออยากจะเผชิญหน้ากับมัน เธอไม่สามารถทำอะไรได้ เงานั้นพูดอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดูเหมือนจะไม่แน่ใจ เสียงของมันเริ่มสั่นคลอน เธอก้าวไปใกล้ และทันใดนั้น เงานั้นก็เริ่มสลายหายไป ราวกับว่าเธอเป็นผู้ที่สามารถทำลายมัน ทุกอย่างกลับมาเงียบสงบ เธอยืนอยู่ในห้องที่คุ้นเคย ที่ที่ไม่มีเงานั้น ไม่มีความกลัว และไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เธอกลัวได้อีก แต่แม้ว่าความมืดจะหายไป เธอก็รู้ดีว่าความกลัวนั้นยังคงฝังลึกในใจ และเธอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ มันจะกลับมาหาเธออีกครั้งเธอยืนอยู่ในห้องที่เคยเป็นที่ปลอดภัย แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนมันเป็นที่ที่แปลกประหลาด แม้แสงจากนอกหน้าต่างจะส่องเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถขจัดความมืดที่ยังหลงเหลือในใจของเธอ เธอพยายามหลับตาและสงบจิตใจ แต่ภาพของเงานั้นกลับลอยมาขวางทาง ราวกับว่าเงานั้นยังคงอยู่ เธอเริ่มหายใจแรงขึ้น ราวกับกำลังหนีจากอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธอกลับเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เงานั้นกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม มันล้อมรอบเธอ เหมือนกับว่าเธอถูกห้อมล้อมด้วยความมืด และทุกสิ่งรอบตัวเธอกำลังจะพังทลาย เสียงของเงานั้นเริ่มดังขึ้น เธอไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ มันพูดด้วยเสียงที่ยิ่งใหญ่และเย็นชา เธอรู้สึกเหมือนจะสูญเสียตัวตน และเธอรู้สึกถึงมือหนึ่งที่สัมผัสไหล่ของเธอ และทันใดนั้น เสียงของแม่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ลูก อย่ากลัวนะ เสียงนั้นเป็นเสียงที่เธอเคยรู้จัก มันเป็นเสียงที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก เธอหันไปมอง แม่ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความห่วงใย และในขณะนั้น เงานั้นกลับเริ่มจางหายไป เธอไม่รู้ว่าแม่ทำให้มันหายไปได้อย่างไร แต่มันก็เริ่มหายไปทีละน้อย จนสุดท้ายมันก็หายไปหมด เหลือเพียงแค่แสงสว่างที่ส่องเข้ามาจากหน้าต่าง เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอได้รับการปลดปล่อย จากความกลัวที่เธอเก็บไว้ในใจ แม่กอดเธอแน่น และพูดว่า ลูกกลับบ้านแล้วนะ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เธอห่างหายไปนาน ความรู้สึกที่เธอเคยมีตอนเป็นเด็ก ก่อนที่โลกจะกลายเป็นที่น่ากลัว เธอเริ่มรู้สึกถึงความปลอดภัย และเธอก็รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ แต่ในความรู้สึกนั้น ยังคงมีคำถามที่ติดค้างอยู่ในใจ เธอจะสามารถหลีกเลี่ยงเงานั้นได้จริง ๆ หรือไม่ เธอจะหนีจากความกลัวได้อย่างถาวรหรือไม่ หรือความมืดนั้นจะคอยกลับมาหาเธอในวันที่เธออ่อนแอที่สุด คำตอบเหล่านั้นอาจจะยังคงอยู่ในใจของเธอ ในโลกที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้แต่แม้ว่าเธอจะรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแม่ บางสิ่งในใจเธอยังไม่สามารถปล่อยวางได้ เธอเริ่มสงสัยว่าเงานั้นจะกลับมาอีกครั้ง หรือมันจะหลอกหลอนเธอตลอดไป เธอมองไปที่แม่ แม่ยิ้มให้เธออย่างอบอุ่น แต่มันก็ไม่สามารถทำให้ความกลัวในใจของเธอหายไป บางทีเธออาจจะเชื่อว่าเงานั้นจะกลับมาทุกเมื่อ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน แต่ก็ยังมีความหวังบางอย่างในใจ เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่งในตัวเธอเริ่มเติบโตขึ้น ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความกล้าหาญที่เธอไม่เคยรู้จัก เธอไม่ต้องการให้เงานั้นเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเธออีกต่อไป เธอตัดสินใจว่าเธอจะต่อสู้ ไม่ใช่หนีไปจากมัน แต่เผชิญหน้ากับมันด้วยความมั่นใจ แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่ามันอาจจะยังคงอยู่ เธอก็ไม่ยอมให้มันทำลายเธอได้อีกต่อไป เสียงที่เคยดังขึ้นในใจเธอ เริ่มเงียบลง และเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เธอไม่เคยมีมาก่อน เธอหันไปมองรอบๆ ทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติ ไม่ใช่ความมืดที่ครอบงำ แต่แสงสว่างที่เริ่มกลับเข้ามา เธอหันไปมองแม่อีกครั้ง แม่ยังคงยิ้มให้เธอ และในที่สุด เธอก็รู้ว่าไม่ว่าจะมีเงานั้นหรือไม่ ไม่ว่าจะมีความกลัวหรือไม่ เธอสามารถเลือกได้ที่จะเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเธอเอง และไม่ปล่อยให้ความมืดนั้นมีอำนาจเหนือเธออีกต่อไป เธอรู้สึกเหมือนตัวเองได้ค้นพบบางสิ่งที่ลึกซึ้งในใจ เหมือนเธอได้เริ่มเข้าใจความจริงที่ซ่อนอยู่ ว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เธอควรหลบหนี มันคือสิ่งที่เธอต้องเผชิญหน้า แม้ในยามที่มันดูเหมือนจะไม่อาจเอาชนะได้ เธอหันกลับไปมองความมืดที่เคยเป็นภัยคุกคาม แต่มันไม่เหมือนเดิม มันดูเล็กลง เหมือนมันไม่มีพลังในการทำให้เธอหวาดกลัวอีกต่อไป เธอเริ่มรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งรอบตัว ไม่ใช่เงาที่จะตามหลอกหลอนเธออีก ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือเธอ และเธอรู้ว่าเธอสามารถเลือกเส้นทางของตัวเอง เธอกลับมามองแม่อีกครั้ง แม่ยังคงยืนอยู่ข้างๆ ใบหน้าของแม่ยังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเธอรู้ว่าแม่คือคนที่คอยอยู่เคียงข้างเธอ ทุกๆก้าวที่เธอเดิน แม่จะอยู่ข้างเธอเสมอ ไม่ว่าจะมีเงามืดหรือความกลัวตามมา เธอจะไม่ยอมให้มันหยุดยั้งเธอได้ ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองมีความแข็งแกร่งในตัว ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ แต่เป็นความแข็งแกร่งจากภายใน เธอไม่กลัวเงานั้นอีกต่อไป ไม่กลัวความมืด ไม่กลัวสิ่งที่มันอาจนำมาซึ่งความเจ็บปวด เธอรู้ว่าเธอสามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง แม้จะเป็นสิ่งที่ยากลำบาก เธอพร้อมแล้วที่จะต่อสู้ และทำให้ความกลัวนั้นไม่สามารถควบคุมเธอได้อีก เธอก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับรู้ว่าเส้นทางของเธอยังอีกยาวไกล แต่เธอไม่เคยกลัว เพราะในที่สุด เธอค้นพบความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง เธอไม่ต้องการให้เงานั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอีกต่อไป และเธอจะไม่ให้มันหยุดเธอจากการเป็นตัวของตัวเอง เธอกำลังจะเดินออกไปจากความมืดนั้น พร้อมกับความมั่นใจใหม่ที่เกิดขึ้นในใจ และในที่สุด เธอก็จะเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของเธอเอง เงาที่เคยหลอกหลอนเธอ ตอนนี้มันจางหายไปแล้ว และเธอจะไม่หันกลับไปมองมันอีก เพราะเธอได้ค้นพบว่า ไม่มีอะไรที่จะทำให้เธอกลัวได้อีกเมื่อเธอก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวของเธอดูมั่นคงขึ้น เหมือนเธอกำลังทิ้งความกลัวไว้ข้างหลัง เธอไม่หันกลับไปมองที่เดิมอีก ไม่สนใจความมืดหรือเงาที่เคยหลอกหลอนเธอ ทุกอย่างที่เคยทำให้เธอหวาดกลัว ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เธอสามารถทิ้งไว้ในอดีต ในที่สุดเธอก็พบความสงบในใจ แม้ว่าชีวิตจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอกลับรู้สึกว่าเธอสามารถจัดการกับทุกสิ่งได้ เพราะตอนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีความกล้าที่จะต่อสู้ และเธอรู้ว่าผู้คนที่รักเธอจะคอยอยู่ข้างๆเสมอ แม่เป็นเหมือนแสงสว่างที่ช่วยนำทางเธอในยามมืด และแม้ว่าเธอจะต้องเดินต่อไปในเส้นทางที่ไม่รู้จัก เธอก็ไม่กลัว เพราะเธอได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง และไม่ปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิตของเธออีก เธอยิ้มให้กับตัวเอง และเดินออกจากห้องนั้น พร้อมกับความมั่นใจใหม่ที่เต็มเปี่ยมในใจ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเธอรู้ว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไร เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เงามืดอาจจะกลับมา แต่มันจะไม่สามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป เพราะตอนนี้เธอมีพลังที่แท้จริง คือความกล้าหาญที่เกิดขึ้นจากภายใน และเธอจะไม่ให้ใครมาทำลายมันได้เธอเดินออกไปจากบ้านนั้น ก้าวแต่ละก้าวเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ โลกภายนอกดูสดใสขึ้น ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะจ้า ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มมีความหมาย เหมือนการที่เธอได้ฟื้นคืนจากความมืด ไม่ใช่แค่จากสิ่งที่เธอเคยเผชิญ แต่จากสิ่งที่เธอค้นพบในตัวเอง ความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายในทำให้เธอกลายเป็นคนใหม่ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่กลัวเงา แต่เป็นผู้หญิงที่พร้อมจะก้าวผ่านทุกความยากลำบาก เสียงลมพัดผ่านหูเธอ เธอรู้สึกถึงความสดชื่นในอากาศ เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังจะไปไหน แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอจะทำมันด้วยมือของเธอเอง เธอเดินไปข้างหน้า ไม่หันกลับไปมองที่สิ่งที่เคยเกาะกุมเธอ แสงแดดสาดส่องหน้าเธอ และทุกๆก้าวที่เธอเดิน เหมือนจะเป็นการยืนยันว่า เธอได้พ้นจากความกลัวนั้นแล้ว เธอได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความมืด เธอหันไปมองท้องฟ้า เห็นเมฆขาวลอยไปเบาๆ เหมือนกับการที่เธอปล่อยวางทุกอย่างที่หนักอึ้งในใจ และตอนนี้ ทุกสิ่งที่เธอเผชิญมา กลับกลายเป็นเพียงบทเรียน ที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องกลัวอะไรอีก ไม่ว่าจะเป็นเงาใด หรือความมืดที่เคยตามหลอกหลอน เธอจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว เธอได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัด และจะไม่ยอมให้ความกลัวหยุดยั้งเธออีกต่อไป เธอรู้ว่าเส้นทางยังอีกยาวไกล แต่เธอพร้อมจะเดินไปข้างหน้า เพราะเธอได้ค้นพบสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และความมั่นใจในตัวเอง ที่ไม่สามารถใครมาขโมยไปได้ ตอนนี้เธอได้เรียนรู้แล้ว เธอเป็นผู้กำหนดเส้นทางของตัวเอง และไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน เธอจะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเธอได้ค้นพบพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวเอง ความกล้าหาญที่ไม่มีวันหมดไป และในที่สุด เธอก็เริ่มเข้าใจว่าความกลัวนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะหลีกเลี่ยง มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่าง คือวิธีที่เราต่อสู้กับมัน เธอไม่ได้ต้องการหนีจากมันอีกต่อไป เธอเริ่มมองว่ามันเป็นบททดสอบ ที่ช่วยให้เธอเติบโตขึ้น ทุกๆ ครั้งที่เธอเผชิญหน้ากับมัน เธอจะค้นพบความแข็งแกร่งใหม่ๆ และไม่เพียงแค่ร่างกาย แต่จิตใจของเธอก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เธอเดินต่อไปข้างหน้า ท่ามกลางผู้คนที่ดูเหมือนจะไม่รู้จักเธอ แต่เธอรู้ดีว่าเธอได้เรียนรู้มากมาย เธอไม่เพียงแต่เห็นโลกภายนอกที่เปลี่ยนไป แต่เธอเริ่มเห็นโลกภายในของตัวเองที่เติบโต เธอได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แม้ในเวลาที่มันยากลำบาก และไม่ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรคอะไร เธอก็จะเผชิญมันด้วยความกล้าหาญ ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ บางครั้งเธอหยุดและหันกลับไปมอง แต่ไม่ใช่เพื่อกลับไปยังอดีต แต่เพื่อยืนยันว่าเธอเคยผ่านมันมาแล้ว และมันไม่สามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป เธอก้าวไปข้างหน้า เหมือนกับผู้ที่ได้ค้นพบเส้นทางใหม่ในชีวิต ที่ไม่มีกำแพง ไม่มีความกลัว ไม่มีเงามืดที่สามารถขวางทางเธอได้ เพราะตอนนี้เธอรู้ว่าเธอเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเธอเอง และเธอจะเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะเธอรู้ว่าเธอสามารถเอาชนะทุกอย่างได้เธอก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับรู้ว่าทุกก้าวของเธอมีความหมาย ไม่ใช่แค่การเดินทางทางกายภาพ แต่เป็นการเดินทางของจิตใจ ที่เต็มไปด้วยการค้นพบ การเรียนรู้และการเติบโต เธอไม่ต้องการมองไปข้างหลังอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่าอดีตไม่สามารถมีอำนาจเหนือเธอได้ มันเป็นเพียงบทเรียนที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น เส้นทางข้างหน้าดูเหมือนจะไม่ชัดเจน แต่เธอไม่ได้กลัวความไม่แน่นอนนั้น เธอเริ่มมองว่าความไม่แน่นอนเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่จะเติบโตและเรียนรู้ เธอเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องควบคุมทุกสิ่ง บางครั้งเธอต้องปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแส และเชื่อว่าทุกสิ่งจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสม ทุกครั้งที่เธอเผชิญกับความท้าทาย เธอจะจำไว้ว่าความกลัวไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญหน้า และทำให้มันกลายเป็นพลังให้เธอก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอรู้ว่าเธอสามารถรับมือได้ เพราะเธอไม่เพียงแค่ยืนอยู่ในโลกนี้ แต่เธอเป็นผู้ที่กำหนดเส้นทางของชีวิตตัวเอง เธอจะไม่ปล่อยให้สิ่งใดหยุดยั้งเธอได้อีก เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะมีอุปสรรค แต่ตอนนี้เธอมีอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ความมั่นใจที่ได้มาจากการต่อสู้ และความรักที่เธอมีให้ตัวเอง เธอจะไม่ปล่อยให้ความกลัวกลับมาเป็นนายของเธอ ไม่ว่าจะต้องผ่านอะไรก็ตาม เธอจะเดินต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นผู้ที่สามารถกำหนดชีวิตของตัวเอง และเธอจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดยั้งเธอได้เธอรู้ว่า เส้นทางที่เธอกำลังเดินไปนั้น ไม่ได้เป็นทางที่โรยด้วยดอกไม้ แต่มันเต็มไปด้วยความท้าทายที่ต้องเผชิญ แต่ทุกๆก้าวที่เธอเดิน มันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และในที่สุด เธอก็เริ่มเข้าใจว่า ไม่มีอะไรที่สามารถทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองได้ เธอได้เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเอง แม้ในเวลาที่เธอรู้สึกอ่อนแอ เธอรู้ว่าเธอมีพลังในตัว ที่สามารถพาเธอก้าวผ่านทุกสิ่งที่เข้ามา เธอหยุดอยู่ตรงทางแยก และมองไปที่เส้นทางทั้งสองที่ทอดยาวไปข้างหน้า แต่เธอไม่รู้ว่าควรเลือกทางไหน เพราะทั้งสองทางมีทั้งความเสี่ยงและความไม่แน่นอน เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน มันจะเป็นการตัดสินใจที่ต้องรับผิดชอบ แต่เธอไม่ได้กลัวการตัดสินใจอีกต่อไป เพราะเธอได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าจะเลือกทางไหน สิ่งสำคัญคือการเดินไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญที่เธอได้ค้นพบในตัวเอง เธอหายใจลึกๆ แล้วเลือกเส้นทางที่เธอรู้สึกว่ามันจะพาเธอไปในทิศทางที่ดี และไม่ว่าทางนั้นจะเต็มไปด้วยความท้าทาย เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน เธอเดินไปข้างหน้า ไม่สนใจความยากลำบากที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะเธอรู้ว่า ทุกก้าวที่เธอก้าวไป มันคือการทำให้เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เธอเริ่มเข้าใจว่า เส้นทางชีวิตไม่ได้เป็นเรื่องของการหนีจากอุปสรรค แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเอาชนะมัน และทำให้มันกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้า เธอก้าวไปด้วยใจที่แน่วแน่ ไม่ว่าจะมีอะไรขวางทาง เธอจะไม่หยุด เพราะเธอรู้ว่า เธอสามารถทำให้ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยสิ่งที่มีความหมาย และเธอจะไม่ยอมให้ความกลัวกลับมาอีก เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เธอต้องการอยู่ภายในตัวเธอเอง และเธอจะเดินตามทางที่เธอเลือก ด้วยความมั่นใจที่ไม่อาจทำลายได้ทุกก้าวที่เธอเดินไป มันไม่ใช่แค่การเดินทางในโลกภายนอก แต่เป็นการเดินทางในใจของเธอเอง เธอเริ่มเข้าใจว่า การเติบโตไม่ได้มาจากการหลีกหนี แต่จากการเผชิญหน้ากับความกลัว และการเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน เธอก้าวไปข้างหน้า เหมือนกับการเปิดประตูไปสู่อนาคต ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามา เสียงลมพัดผ่านหูเธออีกครั้ง มันเหมือนกับเสียงของการปลดปล่อย เธอรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังพูดกับเธอ บอกให้เธอรู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ มันมีเหตุผลและมีบทเรียน ไม่ว่าเธอจะเจอกับอุปสรรคหรือความยากลำบาก มันไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดยั้งเธอได้ แต่จะเป็นแรงผลักดันให้เธอเติบโตขึ้นไปอีกขั้น เธอมองไปข้างหน้า และเห็นแสงสว่างที่ค่อยๆส่องเข้ามาจากขอบฟ้า เหมือนกับการที่ชีวิตของเธอกำลังเริ่มต้นใหม่ เธอรู้ว่าไม่มีทางไหนที่จะราบรื่นเสมอไป แต่เธอจะไม่หลีกเลี่ยงการเดินทางนั้น ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน เธอรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการหลีกหนีความยากลำบาก แต่จากการมีความกล้าที่จะยืนหยัดในทุกสถานการณ์ เธอเดินไปข้างหน้า พร้อมกับรู้ว่าเธอได้ปลดปล่อยตัวเองจากอดีตแล้ว เธอไม่ต้องการกลับไปเป็นคนเดิม คนที่กลัวเงาและความมืด แต่ตอนนี้เธอคือคนที่สามารถสู้กับความกลัวได้ และแม้โลกจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เธอก็รู้ว่าเธอสามารถเผชิญมันด้วยความกล้าหาญที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะยืนอยู่บนขาของตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เพราะตอนนี้เธอรู้ว่าเธอเป็นผู้สร้างเส้นทางชีวิตของตัวเองในที่สุด เธอเดินไปถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่ที่ที่เธอเคยฝันถึง แต่เป็นที่ที่เธอได้สร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง ที่ที่เต็มไปด้วยความสงบ และความรู้สึกของการบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการยอมรับตัวเอง และการเข้าใจว่า เธอเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของเธอเอง ทุกความกลัวที่เคยหลอกหลอนเธอ ทุกความไม่มั่นใจที่เคยฉุดรั้งเธอ ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอดีต ที่เธอสามารถปล่อยวางได้อย่างสบายใจ เธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่อบอุ่น และรู้สึกถึงความสงบในใจ ไม่ว่าอนาคตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เธอก็ไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่า เธอสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เธอมองไปที่ขอบฟ้า เห็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ และเธอรู้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส โอกาสที่จะเติบโต โอกาสที่จะทำสิ่งใหม่ และเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอไม่ต้องการกลับไปหามุมมืดที่เคยคุ้นเคย ไม่ต้องการย้อนกลับไปเป็นคนเดิม เพราะเธอได้ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นคือความกล้าหาญและความเชื่อในตัวเอง เธอรู้ว่าเธอสามารถสร้างอนาคตของตัวเอง และไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือความยากลำบากอะไร เธอจะไม่หยุดเดิน เพราะตอนนี้เธอรู้ว่า ทุกสิ่งที่เธอจำเป็นต้องใช้ในการเผชิญชีวิต อยู่ภายในตัวเธอเอง เธอเดินไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับไปมอง เพราะเธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้า แม้จะไม่รู้ว่าจะพาเธอไปไหน แต่เธอพร้อมที่จะก้าวไปด้วยความมั่นใจ และไม่มีความกลัวที่จะหยุดยั้งเธอ เธอจะเดินต่อไป พร้อมกับความมั่นใจในตัวเอง และทุกๆก้าวจะพาเธอไปสู่ความสำเร็จ และความสุขที่เธอสมควรได้รับ